จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อประเทศที่คุณอาศัยอยู่มีผู้นำเป็นจอมเผด็จการ ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เรื่องราวที่จะสปอยต่อจากนี้ มันคล้ายกับลุงแถวบ้าน สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่อง VeryGood Movie วันนี้นำเสนอหนังเก่าเบาสมอง ปี 2012 The Dictator จอมเผด็จการ ก่อนที่จะรับชมขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ นายพลอลาดินผู้ปกครองจอมเผด็จการฝั่งแอฟริกาเหนือ เขาเป็นผู้นำรัฐวานิยา บอกได้เลยครับ ถ้าเขายังอยู่ เขาจะไม่ให้ประชาธิปไตยมาก้ำกาย และไม่มีวันเกิดขึ้นตราบใดที่เขายังเป็นผู้นำอยู่ ท่านนายพลอลาดินก็ได้จัดกีฬาโอลิมปิกในประเทศตัวเอง ผลก็เป็นไปตามคาด 14 เหรียญทองแบบชิวๆยิ่งกว่าขโมยตังแม่มาเติมบัตรทูเทพจริงๆ ใครที่คิดจะวิ่งแซงแม่งก็ยิง ยิงแม่งกระทั่งแม่งกรรมการ เชื่อเลยครับว่าพี่แม่งที่หนึ่งของรุ่น และด้วยความป่าเถื่อนทำให้โดนกล่าวหาว่าไร้การศึกษา นายพลอลาดินก็ได้เปลี่ยนคำศัพท์ทั้งหมดให้เป็นชื่อตัวเอง เพื่อไม่ให้ประชาชนสับสน ไม่ว่าคำไหนก็จะเป็นแต่อลาดิน สมเป็นผู้นำจอมเผด็จการของจริง เมื่อคิดถึงประเทศเผด็จการก็ต้องคิดถึงอาวุธใช่ไหมล่ะครับ อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดก็คือนิวเคลียร์แน่นอน พลเอกอลาดินก็ได้เข้าไปตรวจสอบยังฐานทัพนิวเคลียร์ ก็ได้คุยกับคนผลิตนิวเคลียร์ที่ชื่อนาดาว ก็ได้ทะเลาะกันว่าอาวุธนิวเคลียร์มันต้องเป็นหัวแหลม มันถึงจะดี มันถึงจะเจ๋ง มันถึงจะจ๊าบ เพราะดูมาจากหนัง ถ้าหัวแหลมมันจะร้ายแรงกว่าหัวตู้ หลังจากนั้นก็ได้ทะเลาะกัน นาดาวก็ตอบว่าโอเค เดี๋ยวจัดให้หัวแหลมให้ นายพลอาดินก็ทำท่าตัดคอ ก็พูดง่ายๆก็คือ เอานาดาวมันไปประหารไงล่ะครับ พอกลับมาที่วังก็มีคนร้ายลอบสังหาร นายพลอาดินยิงจอๆไม่มีพลาด แต่ไม่รู้ว่านั่นคือตัวที่นายพลอาดินวางแผนไว้แล้ว ว่าจะหาคนหน้าเหมืองเพื่อมาตายแทน ซึ่งเรื่องทั้งหมดก็เป็นฝีมือของลุงของนายพลอาดิน ที่ชื่อทาเมีย แต่นายพลอาดินยังไม่ทราบเรื่องในตอนนี้ นายพลอาดินในใจลึกๆค่อนข้างจะเป็นคนขี้เหงาเลยครับ ก็ได้จ้างอีตัวมามากมายเพื่อมาให้นอนด้วย แต่ก็ไม่ทำให้นายพลอาลาดินหายเหงาได้เลย สหประชาชาติก็ต้องการให้นายพลอาดินตอบกลับเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งท่านนายพลอาดินคิดว่าสหประชาชาตินั้นคืองูพิษ ตัดภาพมาที่ประเทศอเมริกา ท่านนายพลอาดิน motherfucker ก็ได้ปรากฏตัวพร้อมแลมโบกินี่และอูฐเป็นพันคัน มึงจะรวยไปไหน ราคาหมูแพงมึงแก้ยัง ท่ามกลางเสียงโห่ของประชาชนอเมริกาที่ไม่ชอบเผด็จการ ทำให้ทาเมียต้องจ้างคนดูแลคุ้มกันอย่างดีชื่อว่าเทตัน แล้วในคืนที่นอนอยู่ก็ได้มีโจรขโมยตัวท่านนายพลอลาดิน ซึ่งนั่นมันก็เป็นฝีมือคนที่จ้างมาดูแลเคตันนั่นแหละครับ เคตันก็บอกมีคนจ้างมาเพื่อที่จะให้ฆ่าท่านนายพลอลาดิน และก็ได้ให้ท่านนายพลอลาดินเลือกว่าจะตายโดยวิธีไหน ซึ่งก็ได้โกนเขาออกและก็ได้เผาเขา แต่ก็โง่สะเก็ดไฟก็ไปโดนตัวมันเอง ไฟลามมาเผาที่เชือกที่มัดมือนายพลอาดินทำให้หลุดออกมาได้ หลังจากหนีออกมาก็อยู่ในสภาพโป๊ได้ขโมยชุดขอทาน โย่ทั้งนักช็อปอเมริกา ส่งเสื้อผ้ามาเดี๋ยวนี้ ตัดภาพมาที่การประชุมสหประชาชาติวันแรก ก็ได้มีประชาชนชาวอเมริกาจำนวนมาก ยืนยกป้ายประท้วงนายพลอาดิน ผู้ปกครองจอมเผด็จการ และท่ามกลางกลุ่มประชาชน นายพลอาดินตัวจริงก็ได้เข้าไปคุยกับตำรวจ และได้บอกว่าตัวเองคืออาลาดินตัวจริง และต่อมานั่นเองทาเมียและพร้อมหุ่นเชิดตัวปลอม ก็ได้ขี่รถผ่านเข้ามา ซึ่งทำให้อาดินสีหน้าเปลี่ยน และได้รู้ความจริงว่าผู้อยู่เบื้องหลังคือลุงของเขาทาเมียนั่นเอง พร้อมกับตะโกนออกไปว่า เขาไม่ใช่ผู้นำตัวจริง เขาไม่ใช่ผู้นำตัวจริง ทาเมียก็ได้เขียนบทให้อาดินตัวปลอมประกาศต่อหน้าสหประชาชาติ ว่าประเทศวาดิยาจะลงในนามเป็นประชาธิปไตยอีก 5 วัน ซึ่งทำให้นายพลอาดินตัวจริงไม่ยอมรับ พร้อมกับก่อจลาจลพร้อมกับคนประท้วงอื่นๆ แต่ก็ได้รับการช่วยเหลือจากโซอี้หญิงนักต่อสู้เคลื่อนไหวเพื่อสังคม ทาเมียที่ทำไปทั้งหมดก็เพราะธุรกิจขายน้ำมันให้นานาชาติ หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา แต่โซอี้ก็คิดว่าอาลาดินเป็นชาววาดิยาที่เกลียดผู้นำเผด็จการมากๆ โซฮีก็ได้ถามชื่ออาลาดิน ซึ่งนายพลอดินก็ไปเห็นป้ายร้านเบอร์เกอร์ร้านหนึ่งก็ได้บอกชื่อตัวเองไปว่าอดิสันเบอร์เกอร์ เธอก็ได้เสนองานและที่พักให้เขา ซึ่งเขาก็ไม่มีทางเลือก ที่จะปฏิเสธ เพราะเขาไม่ใช่นายพลอดินคนเดิมๆที่ใครๆรู้จักอีกต่อไป ที่ร้านก็มีแต่ผู้ลี้ภัยทางการเมือง ด้วยความเป็นจอมเผด็จการ อาลาดินก็ได้เหยียดคนในร้านและไม่อยากทำงาน หลังจากที่ออกมาก็ได้ตะโกนว่า ฉันนี่แหละคืออาลาดิน และก็ได้ไปเห็นนาดาวคนที่ทำจรวดหัวตู้ให้ และก็ได้สะกดรอยตามนาดาวไปจนถึงร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งร้านอาหารแห่งนั้นก็จะมีแต่คนเกลียดอาลาดิน และมีรูปล้อเลียนอาลาดินเต็มไปหมด พอเข้าไปถึงในร้านก็มีพนักงานต้อนรับท่านหนึ่งก็มาทักว่า หน้าคุ้นๆนะ อาลาดินก็บอกว่าจำผิดคนแล้วและต้องไปแล้ว ซึ่งในร้านทั้งหมดเป็นคนที่นายพลอดินบอกให้เอาตัวไปประหารทั้งหมด และก็ได้รู้ว่าที่สั่งประหารไม่มีใครตายเลยสักคน เพราะเพชฌฆาตเป็นคนต่อต้านอาลาดินนั่นเอง และอาลาดินก็ได้เข้าไปคุยกับนาดาวต้องการให้นาดาวช่วยให้กลับมามีอำนาจอีกครั้ง นาดาวก็บอกว่าได้ แต่จรวดต้องเป็นหัวตู้นะ อาลาดินเลยตอบตกลง มาถึงที่งานเลี้ยงที่จะลงนาม นาดาวและอาลาดินก็ได้วางแผน ที่จะให้นายพลอาดินเข้าไปในงานให้ได้ แต่มันไม่ง่ายเพราะมันมีการรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนา กลับมองไปเห็นโซอี้ซึ่งบริษัทของเธอได้สิทธิ์จัดอาหารในงานเลี้ยงนี้ ทำให้อาดินกลับไปขอโทษโซอี้และขอให้เธอรับเข้าทำงานอีกครั้ง เพื่อที่จะได้เข้าไปในงานในฐานะพนักงานคนหนึ่งของบริษัทโซอี้ หลังจากนั้นอาดินและนาดาวก็ได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อสำรวจบริเวณงาน แต่กลับไปโม้ว่าเคยก่อการร้ายทำให้คนในฮอเกิดความกลัว และต่อมาก็ได้ถูกตำรวจจับไปตามระเบียบ หลังจากนั้นโซอี้ก็ได้ช่วยอารินออกมา นายพลอารินก็อยากตอบแทนโซอี้โดยการงัดกระจูออกมาเพื่อที่จะให้เธอจุดๆๆแต่เธอบอกว่าไม่ได้ พร้อมกับสอนวิธีเล่นว่าวที่สนามหลวงให้อาลาดินทำให้นายพลอาดินดีใจอย่างมากที่ขัดจรวดเป็น อะไรกันครับเนี่ย หลังจากนั้นทางร้านของโซอี้ก็ประสบปัญหา ไม่ได้จัดอาหารในงานลงนาม ทำให้นายพลอาดินบอกว่าจะช่วยเอง โดยนายพลอาดินก็เอาระบบเผด็จการมาจัดการกับร้านอาหารไม่น่าเชื่อมันกลับดีเกินคาดมันเป็นระเบียบมาก หลังจากนั้นนาดาวก็โทรมาว่าหาเขาให้อาดินได้แล้ว แต่นายพลอดินบอกว่าไม่เอาเขาปลอม อยากได้เขาจริงจากผู้นำเท่านั้น เรื่องวุ่นๆก็ได้เกิดขึ้นครับ คนที่จะไปเอาเขาเป็นพ่อค้าค้ายารายใหญ่ ซึ่งตายแล้ว ตอนที่ตัดเขาก็มีคนตะโกนจากข้างนอกออกมา แทนที่จะได้เขากลายเป็นต้องตัดหัวมาแทน ร้านอาหารของโซอี้ก็ได้กลับมาทำอาหารในงานลงนามอีกครั้ง เพราะฝีมืออาดินส่งหัวพ่อค้ายาไปร้านคู่แข่ง ที่ร้านก็จะมีคนออกลูก อารินก็โกหกว่าเป็นหมอศัลยกรรมทำท้องมานาน ตอนที่จะทำท้องก็วุ่นวายมาก และต้องการส่งข้อความเพื่อไปบอกนาดาว แต่ความวุ่นวายก็เกิดขึ้น โทรศัพท์ก็ได้หลุดเข้าไปในท้อง จึงวอนให้โซอี้ช่วย ทั้งสองก็ล้วงมือเข้าไปในท้อง ทำให้ล้วงมือเข้าไปเจอกัน หลักจึงเกิด เด็กที่ได้ก็เป็นเด็กผู้หญิง อาดินบอกว่าไม่มีความหมาย พร้อมกับจะโยนทิ้งถังขยะ พ่อแม่ของเด็กก็บอกว่าอย่าลูกผู้หญิงกูก็เอา และทั้งสองก็ได้เข้ามาจูจีกัน และท่านนายพลอารินก็ได้บอกความจริงกับโซอี้ว่า เขานี่แหละคือนายพลอารินตัวจริง จอมเผด็จการทำให้โซอี้โกรธใหญ่ ฟิวอกหักก็มา ชีวิตแช่โดนทำลาย ลามไปถึงจะฆ่าตัวตาย แต่พอจะโดดสะพานลอย นาดาวกลับมาเห็นพอดี และได้เตือนสติท่านผู้นำว่า ท่านคือผู้นำจะหยุดทุกเรื่องได้ ท่านคือผู้นำเผด็จการตัวจริง อีก 20 นาทีก่อนที่ตัวปลอมจะลงนามให้วานยาเป็นประชาธิปไตย นาดาวก็ได้ยิงฉมวกดักปลาข้ามตึกเพื่อที่จะให้อารินตัวจริงโหนเชือกข้ามไปอีกฝั่งเพื่อฆ่าตัวปลอม แต่กลับไปไม่ถึง เพราะน้ำหนักมันเยอะเกินไป สาเหตุคืออารินไม่ได้ขี้มาหลายวันแล้ว อีกฝั่งก็มีแพะมากัดเชือกทำให้อารินต้องขี้ออก เชือกก็ได้ขาดพอดี แต่อารินก็ได้เกาะผนังของตึกเอาไว้ พอมาถึงที่ห้องอารินก็ได้ถือปืนขึ้นมา พร้อมจะยิงตัวปลอม แต่ก็คิดจะเป็นคนดีเลยบอกตัวปลอมหนีไปแทนสัญญา แต่ทาเมียก็เห็นท่าไม่ดีเลยเข้ามาห้าม และนายพลอารินก็ได้แชร์เรื่องทั้งหมด เป็นฝีมือของทาเมีย ที่จับเขาโกนหนวด และได้สั่งจับกุมทาเมีย และก็ได้ฉีกสัญญาว่าวาดิยาจะเป็นเผด็จการต่อไป แต่ในงานนายพลอดินก็มองไปเห็นโซอี้ก็เลยใจอ่อน และบอกกับผู้ชมในงานว่า ที่ประเทศวาริยาจะมีการเลือกตั้งใหม่อีกครั้งในเร็วๆนี้ทำให้ประชาชนในงานดีอกดีใจกันใหญ่ โซอี้กับอารินก็ได้วิ่งเข้ามากอดกัน และก็สัญญาว่าจะแต่งงานกัน ตัดมาในงานเลือกตั้งเสรี ประชาชนที่พร้อมเลือกฝ่ายค้าน แต่กลับต้องเปลี่ยนใจ เมื่อมีรถถังมาในงาน ถึงกับต้องย้ายฝั่งไปเลือกฝั่งของอาลาดินแทน ทำให้นายพลอาดินชนะการเลือกตั้งแบบใสๆ ถึง 98.8% ของคะแนนโหวต ไม่มีบัตรเขย่งแน่นอน เพราะไม่มีการตรวจสอบ และหนังเรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์และ Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ